สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม McPixel นะครับเกมที่ มีคน cast แล้ว แล้วผมก็รู้แล้วว่าเล่นยังไง Start SOS Present อ่ะอ๋อเฮ้ย เบาเสียงก่อนอ่ะโอเค ก็ ต้องหาทางนะครับ นี่เอาไปกิน โอ้ม รู้แล้วครับ <laughs> คิดว่าเป็นซอส หาแล้ว โอเค งั้นต่อไป แนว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  นี่ <coughs> จบ <coughs> เกมมันก็เกรียนดีนะครับต่อไปหลุมศพ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวด่านนี้ไม่เคยเล่นนะ เฮ้ยเฮ็ด เอากำ ตูม แมวแมว เฮ้ยด่านนี้ไม่เคยเล่น เอาด่านอะไรเนี่ย ด่านอะไรเนี่ย เอากำมา เฮ้ยด่านอะไรเนี่ย ไปเตะทำไมไม่รู้ เฮ้ยน่ะดูตรงต้นไม้ดีๆครับเป็นหน้าอาเบะนะครับ จับนก เอาประดับแน่ กำ เอา ก็คิดว่ามันจะง่ายต่อไป อะไรเนี่ย เฮ้ยด่านนี้ไม่เคยเล่นนะ อ๋อไอ้ด่านนี้ จำไม่ได้ละ ขโมยหมวก นี่ฟังแล้วก็ไปหยิบระเบิดซะแน่ดูมันวิดพื้นนี่ตบหัว แค่มีหมวกมันก็สั่งได้แล้วอะโอ้โหสุดยอดมากครับแหมประเทศเรานี่ต้องแค่มีหมวกนะครับก็สั่งการผู้อื่นได้แล้วนะ แนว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 กลับมาที่หลุมศพครับ จากตอนที่แล้วที่เราไปเตะหลุมนะครับอันนี้เราลองหยิบนี่ดูครับ แล้วก็ส่งให้นี่ครับ ไม่ได้ใส่นี่ อะไรอะ เอ้า <laughs> ยังกระโดดได้อะ เอามันรอดแล้วดิ อันนี้ห้วงอวกาศอะไรเนี่ย อันนี้ น่าจะหยิบอันนี้นะ แล้วก็เอาให้ นี่ เอากินเอาหู เอา เอารอด <laughs> อะไรวะ รอดเฉยโอ้โหสุดยอดมาก อันนี้นี่ตรงนี้ เอางูกัดอ๋องั้นแปลว่าต้องเอานกไปใส่ครับ งูมันจะได้ไม่กัดครับ <laughs> แต่หลุมศพนี่ยากนะทำไงวะ คน ใส่นี่ นี่แล้วกัน เอา รอดอีกโอ้โห เรากลับมาล้างแค้นกับคนนี้ครับ อันนี้เวอร์ชัน demo นะครับ นี่กัดซะ เอา แล้วมันช่วยอะไรได้ เอาไหม เร็วเร็วเร็ว เย้ โอ้ อะ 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 เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เอา มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยสุดยอดไปเลย นะครับ <coughs> งง นี่มันคืออะไรอ่ะ งงอันเนี้ย มึนด้วยมึนด้วย เอาเป็นว่าขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ Maybe jail.